สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่าน ครับวันนี้มาดูสูตรหลักหน่วยล่างนะครับระยะยาวนะจำนวนนะครับ สถิติ ยี่สิบหก งวด สอง สูตรนะครับเป็น หลักหน่วยล่างแบบ ห้า ตัวนะครับสถิติ ยี่สิบหก งวดและก็ หลักหน่วยล่างแบบ สี่ ตัวนะครับสถิติอยู่ที่ อ่า ยี่สิบเอ็ด งวดนะครับจำนวน หนึ่ง สูตร นะครับในวันนี้แล้วก็มี วิ่งล่างนะครับตัวเดียวนะสถิติอยู่ที่ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด งวดนะครับแปดงวดอ่าสามสูตร มีหลุด สอง สูตรนะครับแล้วก็เข้าหลักสิบ หนึ่ง สูตรนะแล้วก็เดินต่อที่หลักหน่วยนะครับจำนวน สาม สูตรนะเพื่อที่จะเป็นนะครับข้อมูลและก็แนวทางให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับได้เลือกไปนะครับใช้งานนะนำไปคิดแล้วก็คำนวณ เพื่อประกอบการเลือกซื้อนะครับรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับทุกๆข้อมูลนั้นยังไงก็เป็นเพียงนะครับ การคาดคะเนความน่าจะเป็นของตัวเลขเท่านั้นนะครับดังนั้นก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน โปรดจงใช้นะครับวิจารณญาณนะของท่านในการรับชมข้อมูลแล้วก็เลือกตัดสินใจในการนำข้อมูลไปใช้งาน เพื่อคิดและก็คำนวณนะครับในการนำไปเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่ง รัฐบาลนะครับด้วยตัวของท่านเองนะครับทุกๆข้อมูลนั้นเป็นเพียงการคาดคะเนคาดเดาเท่านั้นนะครับ ทุกๆสูตรนะครับจัดทำขึ้นเพื่อสนับสนุนให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับสนับสนุนรางวัลสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นนะครับ อ่ะมาดูนะครับสูตรหลักหน่วยล่างนะครับสูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สองเป็นหลักหน่วยล่างแบบห้าตัวนะครับสถิติอยู่ที่ยี่สิบหกงวดรวดนะครับ สูตรแรกนั้นจะใช้นะครับหลักในการคำนวณโดยนะครับใช้หลักหมื่นนะครับหนึ่งครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้ง หลักหน่วยล่างสองครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งและก็หลักสิบเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งนะครับมีตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งเป็นนะครับหลักหน่วยล่างนะเก้าบวกกันสองครั้งได้สิบแปดนะครับ <coughs> จากนั้นก็เอาผลมาบวกรวมกันนะครับก็จะได้ดังนี้นะสูตรที่หนึ่ง สองบวกสามได้ห้านะครับห้าบวกแปดได้สิบสาม สิบสามบวกแปดได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกแปดได้ สามสิบ สามสิบบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบเอ็ดนะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขหนึ่งนะจากนั้นนำไปบวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับสองบวกหนึ่งได้สามนะสามบวกหนึ่งได้สี่นะครับตัวสุดท้ายบวกด้วยหกคงที่นะครับจะได้เท่ากับสี่บวกหกได้เท่ากับสิบเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขศูนย์ งวดแรกสูตรที่หนึ่งได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์นะครับ ทีนี้มาดูสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองก็มีสถิติเท่ากันนะครับ ใช้การคำนวณใช้หลักสิบบนนะครับสามครั้งหลักหน่วยล่างสองครั้งนะครับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งแล้วก็หลักสิบเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกด้วยเลขหนึ่งคงที่นะครับ เก้าบวกกันสองครั้งได้สิบแปด ศูนย์บวกกันสามครั้งได้ศูนย์นะครับ สูตรที่สองผลบวกได้ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าได้สิบหก สิบหกบวกหนึ่งได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบแปดนะครับจากนั้นบวกสามคงที่ อ่าโทษทีนะครับ
บวกด้วยห้านะครับคงที่นะครับแปดอ่าแปดบวกห้าได้เท่ากับสิบสามนะครับจากนั้นบวกหนึ่งคงที่ได้สี่นะครับบวกหนึ่งคงที่ได้ห้าแล้วก็บวกหนึ่ง คงที่ได้หกนะครับก็จะได้สูตรที่สอง แปด สาม สี่ ห้า หก งวดแรกรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกเจ็ดสามนะครับเข้าเลขสามทั้งสองสูตรนะครับเป็นงวดแรกสูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สองนะครับ ทีนี้มาดูสูตรที่สามนะครับสูตรที่สามใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้งนะครับ หลักร้อยนะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้งแล้วก็หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกด้วยห้าคงที่นะครับ ศูนย์บวกกันสามครั้งได้ศูนย์ ผลบวกสูตรที่สาม ห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง สิบสองบวกสามได้สิบห้า สิบห้าบวกศูนย์ได้สิบห้า สิบห้าบวกศูนย์ได้สิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งได้สิบหก สิบหกบวกหนึ่งได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบสองนะครับจากนั้นบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่แล้วก็นำไปบวกด้วยสองคงที่นะครับสี่บวกสองได้หกก็จะได้สูตรที่สามนะครับสอง สาม สี่ หก รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างนะครับหนึ่ง สี่นะเข้าที่เลขสี่ทั้งสามสูตรนะครับทีนี้ก็ อ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับจะได้ไปจับชุดสองตัวล่างกันนะครับก็มาคำนวณงวดนี้กันเลยนะครับสิบหกอ่าโทษทีหนึ่งมีนาคมนะครับสองพัน นี่หนึ่งเมษายนนะครับโทษที หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับอ่ามาคำนวณสูตรที่หนึ่งกันเลยนะครับ สามบวกกันสองครั้งได้หกนะครับ สูตรที่หนึ่ง สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกสามได้สิบสอง สิบสองบวกแปดได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ดได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกแปดได้เท่ากับสามสิบห้านะครับได้ตัวแรกเป็นเลขห้า บวกหนึ่งคงที่ได้หกนะครับหกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แปดบวกหกคงที่ได้เท่ากับสิบสี่นะครับก็จะได้สูตรที่หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด สี่นะครับ ทีนี้มาคำนวณนะสูตรที่สองนะครับ หกบวกกันสามครั้งได้สิบแปดนะครับสามบวกกันสองครั้งได้หก ผลบวกสูตรที่สองนะครับแปดบวกหกได้สิบสี่ สิบสี่บวกเก้าได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกแปดได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกแปดได้สามสิบเก้านะครับสามสิบเก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับสี่สิบได้ศูนย์นะครับ สูตรที่สองได้ตัวแรกเป็นเลขศูนย์บวกห้าคงที่ได้ห้านะครับบวกหนึ่งคงที่ได้หก บวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปดนะครับสูตรที่สอง ศูนย์ ห้า หก เจ็ด แปด สูตรสุดท้ายสูตรที่สามนะครับ สี่บวกกันสามครั้งได้สิบสองนะครับเจ็ดบวกหกได้สิบสาม สิบสามบวกสามได้สิบหก สิบหกบวกสองอ่า อ่าลืมไปนะครับนะ เจ็ดบวกหกได้สิบสามนะครับสิบสามบวกสามได้สิบหก สิบหกบวกสองได้สิบแปด สิบแปดบวกเก้าได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกแปดได้สามสิบห้า สามสิบห้าบวกเจ็ดได้สี่สิบสอง สี่สิบสองบวกห้าได้เท่ากับสี่สิบเจ็ดนะครับบวกหนึ่งคงที่ได้แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกสองคงที่ได้เท่ากับสิบเอ็ดนะครับ ก็จะได้อ่ะทั้งสามสูตรนะครับเรียบร้อยนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ตัวเลขที่ชนกันมากที่สุดนะครับเป็น เลขเจ็ดนะครับจำนวนสามสูตร รองลงมานะครับเป็นเลขแปดนะครับจำนวนอ่าสามสูตรเช่นกันนะครับแปด สามสูตร ดังนั้นอ่าหลักหน่วยล่างงวดนี้นะครับเด่นเจ็ด แปดนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวที่ชนนะครับ เป็นเลขหกกับเลขห้านะครับ หกกับห้าเลขเก้าไม่ชนกับเลขหนึ่งนะครับอ่ะมาจับชุดสองตัวล่างกันนะครับ ก็จะได้อ่าข้อมูลนะครับเด่นสองตัวล่างออกมานะครับ หลักสิบนะครับหนึ่ง สาม แปด สอง เจ็ดนะครับหลักหน่วยเด่นเจ็ด แปด ห้า หกนะครับหนึ่ง สี่ เก้าอ่ะตัดกันไปที่เรียบร้อยนะครับ อ่าเมื่อวานคำนวณนะครับเน้นเจ็ด หนึ่งอ่าหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สาม แปดให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็ยังนะครับย้ำในชุดเดิมนะครับสอง เจ็ด สอง แปดนะแปด เจ็ดจะมาด้วยกันหรือไม่นะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านก็วิเคราะห์พิจารณาตัดสินใจดูด้วยตัวของท่านเองอีกครั้งหนึ่งนะครับมันมีโอกาสที่จะมาได้นะครับเจ็ด แปดนะ เจ็ด แปด แปด เจ็ดนะครับอ่าควรที่จะติดไว้สักตัวนะครับแล้วก็กลับตัวกันด้วยนะครับ หนึ่งนะครับชนที่หลักหน่วยด้วยนะครับแล้วก็อ่าสี่นะครับผมคาดว่ามันน่าจะไม่มาอีกในงวดนี้นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านดังนั้นนะครับหลักหน่วยจะเหลือเด่นที่สุดเจ็ดกับแปดนะครับ รองเป็นห้า หกไม่ชนใครเลยเก้านะครับติดกันไว้สักนิดหนึ่ง แปดกับเจ็ดนะครับตัดจากหลักสิบออกไปเลยนะครับให้มันเหลือแค่สามตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม ดังนั้นตัวเลขที่เพื่อนๆจะต้องกลับตัวด้วยนะครับก็คือตัวเลขที่ติดหนึ่งติดเจ็ดติดแปดนะครับก็น่าจะเน้นกันไปที่นะครับ หลักสิบเด่นหนึ่ง สามนะครับหลักหน่วยเจ็ด แปดก็เป็นชุดนี้แหละนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะ หนึ่งเจ็ดสามเจ็ด หนึ่งแปดสามแปดนะครับหนึ่งห้าสามห้าและก็หนึ่งหกสามหกนะครับ เน้นไปสุดๆก็จะเป็นนะครับชุดที่ผมได้วิเคราะห์ไว้นะครับก็คือ หนึ่งเจ็ดสามเจ็ด หนึ่งแปดสามแปดนะครับส่วนเก้านะก็มันติดเลขมหัศจรรย์อยู่นะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ เจ็ดแปดเก้านะครับยังไงก็ให้ติดไว้เพื่อที่จะเอาทุนคืนกันบ้างนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะก็ วันนี้นะครับน่าจะเป็นนะข้อมูลนะครับสองตัวล่างให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับได้นำไปตัดสินใจนะครับเผื่อบางท่านอยากจะหาซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลล่วงหน้านะครับก็เด่นไว้ที่แปดชุดนี้นะครับนะชุดที่รองนะครับก็เอาไว้ตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็คงจะเป็นข้อมูล อ่ะชุดสองตัวล่างให้กับเพื่อนๆสมาชิกกันประมาณเท่านี้ก่อนก่อนนะครับอ่ะ มาดูสูตรเลขวิ่งนะครับสำหรับสายวิ่งรูดกันบ้างนะครับสำหรับวิ่งตัวเดียวนะครับปักหลักหน่วยล่างผมก็ไม่รู้สูตรไหนมันจะมานะครับก็เป็นข้อมูลแล้วก็แนวทางเท่านั้นนะครับอ่ะมาดูกัน สูตรแรกนะครับใช้หลักร้อยบนสองครั้งนะครับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งแล้วก็หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งนะครับจากนั้นบวกด้วยเจ็ดคงที่ แปดบวกแปดได้สิบหก เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่นะครับสูตรที่หนึ่งงวดแรกสี่บวกหกได้สิบ สิบบวกสี่ได้สิบสี่ สิบสี่บวกหกได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกห้าได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเจ็ดได้เท่ากับสามสิบสองนะครับสูตรแรกได้วิ่งตัวเดียวสองปักหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมาสูตรที่สองใช้หลักร้อยนะครับเลขหน้าครั้งที่สองนะครับแล้วก็หลักสิบเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งนะครับอย่างละหนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง สองครั้งบวกด้วยสี่คงที่นะครับห้าบวกกันสองครั้งได้สิบ ผลบวกได้ดังนี้นะครับสี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกสี่ได้เท่ากับสิบสองนะครับวิ่งตัวเดียวปักหลักหน่วยล่างสูตรที่สองได้วิ่งสอง สูตรที่สามนะครับใช้หลักพันหนึ่งครั้งร้อยบนหนึ่งครั้งสิบล่างหนึ่งครั้งสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งสิบเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง หน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง สองครั้งบวกด้วยแปดคงที่ สองบวกกันสองครั้งได้สี่ สี่บวกกันสองครั้งได้แปดนะครับสูตรที่สามจะได้ดังนี้สองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าบวกห้าได้สิบสี่ สิบสี่บวกแปดได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเจ็ดได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งได้สามสิบ สามสิบบวกสี่ได้สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกแปดได้เท่ากับสี่สิบสองนะครับ งวดแรกได้สองนะครับเหมือนกันหมดเลยนะและก็งวดที่สองก็ได้สามงวดที่สามได้หกงวดที่สี่ได้สองงวดที่ห้าได้ศูนย์ งวดที่หกสูตรที่หนึ่งได้ห้านะครับสูตรที่สองได้สองสูตรที่สามได้หนึ่ง รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกห้าเจ็ดนะครับ หลุดหลักหน่วยหมดทุกสูตรนะมีสูตรเดียวนะครับที่เข้าเป็นหลักสิบล่างนะครับคือสูตรแรกสูตรที่หนึ่งนะครับ งวดต่อมาได้ชนกันที่เจ็ดนะครับออกศูนย์เจ็ด สองตัวล่างแล้วก็งวดสุดท้ายชนกันที่สามทั้งสามสูตรนะครับออกศูนย์สามอ่ะมาดูงวดนี้กันเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายวิ่งรูดนะครับอ่ะมาดูงวดที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งไปโทษทีงวดที่เก้านะครับสูตรที่หนึ่ง ร้อยบนสองครั้งนะครับละอ่าร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหน่วยนะครับหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งแล้วก็หน่วยท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกด้วยเจ็ดของที่นะครับ แปดบวกกันสองครั้งได้สิบหก เก้าบวกกันสองครั้งได้สิบแปดผลบวกสูตรที่หนึ่ง หก บวกสามได้เก้า เก้าบวกสี่ได้สิบสาม สิบสามบวกแปดได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกแปดได้ยี่สิบเก้า เก้าบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบหกนะครับสูตรแรกได้เป็นวิ่งตัวเดียวนะครับล่าง ปักหลักหน่วยเป็นเลขหกนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองนั้นใช้นะครับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับแล้วก็หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง อ่าโทษทีนะครับหลักสิบนะเลขท้ายครั้งที่สองนะครับแล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองบวกด้วยสี่คงที่นะครับ อันนี้อ่าไม่ใช่นะครับนะจะได้ผลบวกดังนี้เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดนะครับ แปดบวกแปด อ่าแปดบวกกันสองครั้งได้สิบหกโทษทีนะครับอ๋อ เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดบวกหกได้ยี่สิบสามนะยี่สิบสามบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบเจ็ดนะครับสูตรที่สองได้เจ็ด สูตรสุดท้ายนะครับใช้หลักอ่า พันหนึ่งครั้ง ร้อยบนหนึ่งครั้งสิบล่างหนึ่งครั้งนะครับหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกด้วยแปดคงที่นะครับ เจ็ดบวกกันสองครั้งได้สิบสี่นะสี่บวกกันสองครั้งได้แปดนะครับ สูตรสุดท้ายเจ็ดบวกแปดได้ห้านะครับได้สิบห้า เจ็ดบวกแปดได้สิบห้านะครับโทษที สิบห้าบวกศูนย์ได้สิบห้านะครับสิบห้าบวกแปดได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกแปดได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกห้าได้สามสิบหก สามสิบหกบวกสี่ได้สี่สิบ สี่สิบบวกแปดได้เท่ากับสี่สิบแปดนะครับ ถ้า จะฟันนะครับหลัก อ่าสิบล่างสามตัวนี้นะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะก็จะได้นะครับเนาะ หกชุดนี้นะครับนะหนึ่งหก สามหกนะครับติดกันไว้อีกตัวเป็นนะครับหกชุดสองตัวล่างนะครับเน้นๆนะอ่ะวันนี้จบข้อมูลนะครับสองตัวล่างให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับรอนะครับ อ่าวิเคราะห์ ฟันฟันนะครับให้เหลือน้อยตัวมากที่สุดนะครับเดี๋ยวรอสูตรต่างๆเพื่อที่จะมาวิเคราะห์ฟันธงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็เป็นข้อมูลนะเบื้องต้นให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้ไปตัดสินใจกันล่วงหน้านะครับสำหรับวันนี้อ่ะจบข้อมูลกันไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ